ตอนนี้เราอยู่กันในเกม nikke เหตุการณ์ในกิจกรรมนี้จะเปิดมาที่ลีโอนาพาทีมี่สิงโตคู่ใจของเธอไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยความน่ารักของมันทำให้ตอนแรกเด็กน้อยที่เห็นคิดว่ามันเป็นตุ๊กตาแต่พอดูชัดๆแม่ของเด็กก็เห็นว่ามันเป็นสิงโตจริงๆเธอเลยตกใจและกลัวว่าสิงโตจะพุ่งเข้ามาทำร้ายพวกเธอ เธอเลยต่อว่าลีโอนาที่เอาสัตว์ป่าดุร้ายแบบนี้มาเดินในสวนสาธารณะและในสถานการณ์ที่คนทั่วไปกำลังจะอดตายพวกเขายังต้องมาแบ่งอาหารให้สัตว์พวกนี้อีกพอพูดจบพ่อแม่ก็พาลูกของพวกเขาเดินหนีไป คืนนั้นในตอนที่ผู้บัญชาการเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมจะเข้านอนลีโอนาก็มาหาเธอเล่าว่าการที่เธอพาสัตว์ป่าไปเดินเล่นรอบเมืองทำให้มีคนร้องเรียนเข้ามาจนศูนย์พักพิงต้องปิดชั่วคราวตอนนี้พวกสัตว์เลยต้องอยู่ในกรงขังสักวันสองวันก่อนที่ศูนย์พักพิงจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ ในศูนย์พักพิงก็ต้องปิดชั่วคราวแล้วลีโอนาเลยอยากใช้โอกาสนี้ไปเที่ยวและพาบิสกิตกับเนโรไปด้วยแต่งานของพวกเธอไม่เหมือนงานอื่นๆเพราะถึงจะเป็นวันหยุดก็ยังต้องมีคนคอยดูแลสัตว์เลโอนาเลยมาถามผู้บัญชาการว่าเขาพอจะรู้จักใครที่สามารถดูแลสัตว์แทนพวกเธอได้บ้างไหมผู้บัญชาการเลยทักหากิโยตินที่ถึงจะเบียวแต่ก็เป็นคนรักสัตว์เหมือนกัน เช้าวันต่อมาผู้บัญชาการก็รีบมาศูนย์พักพิงเพราะถ้ากิโยตินมาเจอกับทีมแฮปปี้ชูโดยไม่มีเขาจะต้องวุ่นวายแน่ๆซึ่งความเบียวของกิโยตินก็ดูจะทำให้เธอเข้ากับพวกสัตว์ได้ดีแฮปปี้ชูเลยจะฝากศูนย์พักพิงไว้กับเธอและเริ่มวางแผนว่าจะทำอะไรกันบ้างในวันหยุดแต่พวกเธอกลับมีความชอบที่ต่างกันเพราะบิสกิตชอบเดินเล่นหรือเล่นลูกบอลเหมือนสุนัขส่วนเนโรก็ชอบปีนไปนอนบนที่สูงเหมือนแมวผู้บัญชาการเลยจะวางแผนเที่ยวให้พวกเธอโดยเริ่มจากการพาทั้ง3คนไปห้างสรรพสินค้าที่มีความหลากหลายซึ่งในตอนแรกพวกเธอก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะไม่มีของที่อยากได้จนกระทั่งพวกเธอเริ่มเจอของเล่นสำหรับสัตว์ที่น่าสนใจผู้บัญชาการเลยอาสาจะซื้อให้เพื่อเป็นรางวัลที่พวกเธอทำงานหนักมาตลอดบิสกิตกับเนโรเลยวิ่งดูของเล่นไปทั่วขณะที่ลีโอนายังคงเป็นห่วงพวกสัตว์เลยซื้อของให้พวกมันนั้นที่จะเป็นของตัวเองและลีโอนายังขอจ่ายเงินเองเพราะเธออยากจะทำอะไรเพื่อพวกมันอีกด้วยจากนั้นทุกคนก็ไปหาอะไรกินกันต่อครั้งนี้ลีโอนามีร้านในใจอยู่แล้วและอาสาจะเลี้ยงบิสกิตกับเนโรมันเป็นร้านหรูราคาแพงที่พวกเธอไม่คุ้นเคยแต่ลีโอนาอยากให้ทุกคนได้กินของดีๆแต่นอกจากจะกินกันเองแล้วลีโอนายังสั่งสเต็กแช่แข็งอีก30ชิ้นกลับไปให้พวกสัตว์ด้วยกว่าจะทานกันเสร็จฟ้าก็เริ่มมืดแต่ก่อนจะกลับเนโรก็ถามลีโอนาขึ้นมาว่าทำไมเธอถึงต้องพยายามจัดฉากขนาดนี้เพราะเมื่อก่อนต่อให้ถูกปิดชั่วคราวพวกเธอก็ยังอยู่กับพวกสัตว์ตลอดเพราะไม่อยากให้มันเครียดและไม่อยากผลักภาระให้ใครแต่ตอนนี้อยู่ๆลีโอนาก็ฝากให้ใครก็ไม่รู้มาดูแลศูนย์พักพิงแทนลีโอนาเลยสารภาพว่าที่วันนี้เธอพาทุกคนออกมาก็เพื่อทดสอบว่าพวกสัตว์จะสามารถอยู่โดยไม่มีพวกเธอได้ไหมและพวกเธอจะสามารถอยู่ได้โดยไม่มีพวกมันหรือเปล่าซึ่งทางบิสกิตและเนโรก็ยอมรับว่าพวกเธอเป็นห่วงพวกมันอยู่ตลอดทุกคนเลยเดินทางกลับศูนย์พักพิงและเจอกับกิโยตินที่เบี่ยวว่ามีคนบุกเข้ามาเพื่อชิงบัลลังก์ของทีมี่แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องจนลีโอนาต้องขอให้เธอเลิกเบียวและพูดดีๆกิโยตินเล่าว่าวันนี้มีคนมาประท้วงเพื่อจะเอาสัตว์อันตรายขึ้นไปปล่อยบนพื้นผิวกิโยตินเลยปิดไฟแล้วแกล้งทำเหมือนไม่มีใครอยู่ แต่ผ่านไปพักหนึ่งก็มีหนังสือของทางการมาว่าศูนย์พักพิงจะต้องปิดไปอีก1สัปดาห์ส่วนเรื่องการดูแลสัตว์กิโยตินก็ทำได้ดีและกล่อมพวกสัตว์ที่ตกใจเพราะเสียงดังให้หลับไปหมดแล้วเลโอนาเลยขอบคุณที่กิโยตินมาช่วยในวันนี้แต่พอกิโยตินไปทุกคนก็เริ่มแสดงความกังวลเพราะศูนย์พักพิงไม่เคยถูกสั่งปิดนานขนาดนี้มาก่อนซึ่งเลโอนาก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันจะต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะความเป็นสัตว์ตัวใหญ่ทำให้พวกมันดูน่ากลัวแม้ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นแค่ยักษ์ใหญ่ใจดีจนตอนนี้เลโอนาไม่มั่นใจแล้วว่าที่เธอขังพวกมันเอาไว้ที่นี่เป็นเพราะอยากปกป้องพวกมันหรือเธอทำเพื่อตัวเองกันแน่พอเห็นว่าพวกสัตว์นอนหลับกันดีเลโอนาก็บอกให้บิสกิตกับเนโรเก็บของเพราะพวกสัตว์ใหญ่ที่ไม่สามารถออกมาวิ่งเล่นได้ตลอดอาทิตย์จะต้องเครียดมากแน่ๆเธอเลยอยากพาพวกมันขึ้นพื้นผิวที่ทางกว้างและปลอดภัยสำหรับสัตว์เพราะแรปเจอร์ไม่โจมตีพวกมันซึ่งเธอก็จะขอให้ผู้บัญชาการไปกับเธอด้วยส่วนบิสกิตกับเนโรก็จะได้หยุดพักในช่วงนี้แต่เนโรก็อาสาจะอยู่ที่นี่ต่อเพราะจะปล่อยให้ศูนย์พักพิงไม่มีคนดูแลเลยไม่ได้ส่วนบิสกิตจะขอไปกับลีโอนาและผู้บัญชาการด้วยเช้าวันต่อมาลีโอนาเลยกลับมาหาผู้บัญชาการอีกครั้งเพื่อขอให้ผู้บัญชาการขึ้นพื้นผิวไปกับเธอซึ่งผู้บัญชาการก็ไม่สบายใจนักเพราะในกลุ่มสัตว์ใหญ่ที่ลีโอนาอยากพาไปด้วยมีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อยู่เธอเลยบอกว่าหากเกิดอะไรขึ้นเธอจะรับผิดชอบคนเดียวและขอให้ผู้บัญชาการช่วยไปขออนุญาตเบื้องบนให้เพราะจะปล่อยให้สัตว์อยู่ในกรงตลอดทั้งสัปดาห์แบบนี้ไม่ได้มันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ผู้บัญชาการเลยไปคุยกับมาสแตงที่น่าจะมีโอกาสอนุญาตมากที่สุดแต่มาสแตงก็ปฏิเสธทันทีเพราะรัฐบาลดูแลศูนย์พักพิงร่วมกับองค์กรพิทักษ์สัตว์เขาเลยจะอนุญาตเรื่องนี้ด้วยตัวเองไม่ได้แต่มาสแตงก็คิดว่าการสั่งปิดหน้า1สัปดาห์มันก็เกินเหตุไปหน่อยเหมือนกันมาสแตงถึงได้ใช้โอกาสนี้บอกให้สาวๆพักผ่อนโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าพวกสัตว์จะต้องถูกขังเอาไว้ในกรงตลอดเพราะเขาได้ยินมาว่าสัตว์พวกนั้นจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเรื่องนี้เลยเริ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากลผู้บัญชาการเลยอธิบายว่าฟิโอนามาขอร้องเขาเป็นการส่วนตัวเพราะเธออยากจะพาสัตว์ขึ้นไปเดินที่กว้างๆพวกมันจะได้ไม่เครียดพอได้ยินแบบนั้นมัสแตงก็บอกว่าลีโอนาอุทิศตัวเองเพื่อพวกสัตว์มาตลอดและไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยมาสแตงเลยรับปากว่าจะไปคุยกับองค์กรพิทักษ์สัตว์ให้โดยมีเงื่อนไขว่าทุกคนรวมถึงสัตว์ทุกตัวจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยผู้บัญชาการเลยรีบกลับมาบอกข่าวดีกับลีโอนาซึ่งเธอกับบิสกิตก็กำลังเตรียมของเพื่อจะออกเดินทางกันอยู่เมื่อพร้อมแล้วทั้ง3คนก็ออกเดินทางทันทีเพราะพวกเธอจะขึ้นไปกันแค่วันเดียวบิสกิตเลยเตรียมของให้ผู้บัญชาการแล้วโดยลีโอนากับบิสกิตจะดูแลพวกสัตว์ที่ไปด้วยกันส่วนผู้บัญชาการจะดูแลรูบี้ที่เป็นนกอินทรี หลังจากขึ้นมาถึงพื้นผิวพวกเขาก็ตรงไปที่ทุ่งหญ้าที่ใกล้ๆมีบ้านร้างอยู่ทำให้เหมาะจะใช้เป็นที่พักผ่อน พวกสัตว์ตื่นเต้นกันใหญ่จนรูบี้บินขึ้นฟ้าไปผู้บัญชาการเป่านกหวีดเพื่อเรียกมันกลับมาแต่รูบี้ก็บินไปไกลเกินกว่าจะได้ยินเสียงนกหวีดแล้วถึงอย่างนั้นลีโอนาก็ไม่ได้กังวลและปล่อยพวกสัตว์ได้วิ่งเล่นกันก่อนจะเล่าว่าจริงๆแล้วรูบี้เป็นนกตาบอดที่เธอเจอแถวนี้แล้วรับไปรักษาหลังจากวันนั้นลีโอนาก็ขึ้นมาทำภารกิจแล้วเจอกับครอบครัวของรูบี้ที่เข้ามารุมจิกพอได้กลิ่นรูบี้จากตัวเธอเลยคิดว่าลีโอนาฆ่ารูบี้ไปแล้วแต่พอได้คุยกันครอบครัวของรูบี้ก็โล่งใจที่รูบี้ยังไม่ตายและย้ายมาสร้างรังใหม่แถวนี้เพราะเชื่อว่าสักวันรูบี้จะกลับมาตอนนี้รูบี้เลยน่าจะอยู่กับครอบครัวพอถึงรูบี้จะไม่ค่อยแสดงออกแต่จริงๆแล้วเธอคิดถึงครอบครัวมาตลอดจากนั้นระหว่างที่ลีโอนาไปวางเหยื่อล่อบิสกิตกับผู้บัญชาการก็แกะสัมภาระ พอพระอาทิตย์เริ่มตกเกรที่เป็นหมาป่าก็กลับมาหาบิสกิตพร้อมคาบกิ่งไม้มาด้วยและอยากเล่นกับเธอผู้บัญชาการเลยบอกให้บิสกิตไปเล่นกับเกรเดี๋ยวเขาจะจัดการสัมภาระต่อเองส่วนลีโอนาก็วางเหยื่อล่อเสร็จพอดีเธอเล่าว่าจริงๆแล้วเกรโตมาในฝูงหมาป่าแต่เขาเชื่องมากพอเห็นว่าบิสกิตกลัวเสียงหอนของตัวเองเขาก็เบาเสียงลงให้ด้วยถึงอย่างนั้นลีโอนาก็ยังเชื่อว่าเกรจะต้องเหงามากแน่ๆที่ไม่ได้อยู่กับฝูงของเขาว่าแล้วก็มีเสียงหอนของหมาป่าดังมาจากไกลๆเพราะแถวนี้มีหมาป่าฝูงอื่นอยู่แต่ลีโอนาก็ดูไม่ได้กังวลอะไรพอถึงเวลาอาหารเย็นลีโอนาก็เป่านกหวีดเรียกทุกคนมาทานอาหารทั้งรูบี้ที่เป็นอินทรีและเกรที่เป็นหมาป่าล่าสัตว์กลับมาให้ด้วยแต่ทีมี่สิงโตคู่หูของลีโอนาไม่กลับมาเธอเลยเป่าซ้ำอีกครั้งแต่ก็ยังเงียบ บิสกิตเลยอยากให้แยกแยะกันออกตามหาเพราะกลัวว่าทีมี่จะเป็นอันตรายแต่ลีโอนาไม่กลัวเพราะแรปเจอร์ไม่ทำร้ายสัตว์และทีมี่เป็นสิงโตที่แข็งแรงกว่าสัตว์ส่วนใหญ่แต่ในตอนที่ลีโอนากำลังจะเปลี่ยนใจทีมี่ก็กลับมาพอดีที่มันมาช้าเพราะมัวแต่ไปเล่นสนจนหลงทางนั่นเองหลังจากกินกันอิ่มทุกคนก็เข้านอนแต่ผู้บัญชาการกลับไม่สบายใจกับท่าทีของลีโอนาจนนอนไม่หลับเลยออกมาข้างนอกแต่กลับเจอลีโอนากับบิสกิตที่ยังไม่นอนเหมือนกันทั้งคู่เพิ่งส่งพวกสัตว์เข้านอนกันเสร็จเลยมานั่งคุยกันต่อผู้บัญชาการเลยมานั่งคุยกับพวกเธอด้วย พวกเธอกำลังคุยกันเรื่องที่บิสกิตกลัวลีโอนาเพราะเธอมักจะอยู่กับสัตว์ตัวใหญ่ตลอดแต่หลังจากจบทริปนี้เธอคงกลัวน้อยลงแล้วแต่บิสกิตก็มีเรื่องสงสัยเพราะเธอเห็นว่ารูบี้มีความสุขมากตอนที่อยู่กับครอบครัวเลยกลัวว่าพรุ่งนี้รูบี้อาจไม่ยอมกลับศูนย์พักพิงกับพวกเธอแต่ลีโอนาไม่กังวลเรื่องนี้และบอกให้บิสกิตสบายใจได้แล้วทั้งสามคนก็นั่งคุยกันจนผู้บัญชาการเผลอหลับไปไม่รู้ตัว เช้าวันต่อมาผู้บัญชาการตื่นขึ้นมาและพบว่าคนที่อยู่กับเขามีแค่บิสกิตที่ยังหลับอยู่แต่พวกสัตว์หายไปหมดแล้วด้วยความตกใจเขาเลยรีบตามหาลีโอนาที่ไม่รู้อยู่ที่ไหนจนเห็นเธออยู่ไกลๆและพวกสัตว์ก็อยู่กับเธอด้วยทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาผู้บัญชาการตื่นเร็วกว่าที่ลีโอนาคิดเอาไว้เพราะเธอกำลังแอบบอกลาพวกสัตว์เป็นครั้งสุดท้ายเป้าหมายจริงๆที่ลีโอนาขึ้นมาบนพื้นผิวครั้งนี้ก็เพื่อปล่อยพวกสัตว์กลับสู่ธรรมชาติเธอบอกว่างานของศูนย์พักพิงคือการรับสัตว์มาฝึกและดูแลเพื่อปกป้องสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แต่มันกลายเป็นว่าในขณะที่มนุษย์อยากกลับขึ้นพื้นผิวใจจะขาดพวกเขากลับเอาสัตว์จากบนพื้นผิวที่ใช้ชีวิตมีความสุขอยู่แล้วลงมาอยู่ใต้ดินด้วยกันซึ่งลีโอนาคิดมาพักหนึ่งแล้วว่ามันไม่ถูกต้องและผลที่ได้ก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยที่ต่อต้านเพราะมองว่าพวกมันเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายทั้งที่พวกมันเชื่องจนไม่มีวันทำร้ายใครได้ลีโอนาเลยตัดสินใจจะปล่อยให้พวกมันได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระบนพื้นผิวและเธอก็ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วแต่ผู้บัญชาการก็ไม่ได้คิดจะห้ามเธอเพราะคงไม่มีใครรู้จักสัตว์พวกนี้ดีกว่าลีโอนาอีกแล้วลีโอนาเลยหันกลับมาและบอกให้พวกสัตว์กลับสู่โลกที่พวกมันควรอยู่ได้แล้วแต่พวกสัตว์ก็ยังลังเลไม่ยอมไปไหนจนกระทั่งทีมี่ที่เป็นสิงโตเดินนำไปสัตว์ตัวอื่นจึงเริ่มแยกย้ายไปตามทางของตัวเอง จากนั้นเลโอนาก็ขอกลับอาร์คทันทีเพราะถ้าอยู่ต่อเธออาจจะเปลี่ยนใจไปไล่จับพวกมันกลับมาก็ได้ ทั้งสองคนจะเดินทางกลับมาเก็บของที่ค่ายและปลุกบิสกิตที่ยังไม่ตื่นแต่พอเห็นว่าพวกสัตว์หายไปกันหมดเธอก็ตกใจใหญ่เลโอนาเลยบอกว่าเธอตัดสินใจปล่อยพวกมันไปแล้วแม้บิสกิตจะคิดว่าทีมี่อยากอยู่กับเลโอน่ามากกว่าก็ตามแต่พอบิสกิตบอกให้เลโอน่าหันกลับไปเธอก็พบว่าทีมี่อยู่ข้างหลังเธอเพราะสุดท้ายแล้วที่ที่ทีมี่ควรอยู่คือข้างเลโอน่าเธอเลยสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ทีมี่เสียใจที่เชื่อมั่นในตัวเธอการเดินทางครั้งนี้จึงมีแค่ทีมี่ที่กลับมากับพวกเธอด้วย แต่เมื่อกลับมาถึงศูนย์พักพิงเนโรกลับไม่แปลกใจเพราะเธอเดาได้อยู่แล้วว่าการที่เลโอน่าบอกให้พวกเธอพักผ่อนส่วนตัวเองจะพาสัตว์ขึ้นบนพื้นผิวเลโอน่าจะต้องคิดเอาสัตว์ไปปล่อยอยู่แล้วถึงอย่างนั้นเนโรก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้เพราะเลโอน่าเป็นหัวหน้าของพวกเธอเนโรเลยเชื่อว่าการตัดสินใจของเลโอนาจะต้องมีเหตุผลที่ดีแต่ในเมื่อทีมี่เป็นสัตว์ตัวเดียวที่กลับมากับพวกเธอในการเดินทางครั้งนี้เลโอนาเลยต้องตอบคำถามมัสแตงเพราะเงื่อนไขเดียวที่เขาตั้งเอาไว้คือทุกคนและสัตว์ทุกตัวจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยซึ่งเลโอนาก็บอกว่าเธอทำแล้วเพราะอยู่บนพื้นผิวพวกสัตว์จะปลอดภัยกว่าและเธอยังฝังชิปติดตามเอาไว้จะได้คอยดูแลพวกมันบนพื้นผิวได้อีกด้วยถึงอย่างนั้นการตัดสินใจของเลโอนาก็ยังถือว่าเป็นการกระทำโดยพลการจนทำให้อาร์คต้องสูญเสียพวกสัตว์ที่เป็นสมบัติของอาร์คไปเธอจึงต้องได้รับโทษเป็นการเพิกถอนใบอนุญาตทำให้เลโอนาจะไม่สามารถทำงานในศูนย์พักพิงหรือดูแลทีมี่ได้อีกแต่ใบอนุญาตแค่สอบใหม่แป๊บเดียวก็ได้แล้วบทลงโทษจริงๆของเลโอนาจึงเป็นการที่เธอจะต้องอยู่ห่างกับพวกสัตว์ที่เธอปล่อยขึ้นพื้นผิวไปส่วนมาสแตงก็ได้ไปสืบเรื่องเบื้องหลังการร้องเรียนและพบว่าการร้องเรียนส่วนใหญ่มาจากองค์กรพิทักษ์สัตว์เองพวกนั้นตั้งใจปิดศูนย์พักพิงเพื่อที่จะได้เข้าไปขโมยสัตว์ตอนที่ไม่มีใครอยู่แต่เพราะพวกเธอขอให้กิโยตินมาดูแลแทนแผนของพวกนั้นจึงไม่สำเร็จพวกนั้นเลยยืดการปิดศูนย์พักพิงออกไปเป็น1สัปดาห์เพื่อหาจังหวะใหม่แต่เดี๋ยวมาสแตงจะไปเล่นงานพวกนั้นให้อีกทีทำให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีครับ